ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน มื้อนี้สะพันมาสัมภาษณ์ <laughs> มาสัมภาษณ์สะพันจะไปฝึกงานทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วย กำลังจะไป บ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดทุกคนสะพันจะไปฝึกงานอยู่บ้านพักคนชราทุกคน แล้วเขาเอิ้นมาสัมภาษณ์เพราะว่าสะพันน่ะส่ง ซี วี ไปแล้วส่ง ซี วี ไปแล้วเนาะเขาก็เลยเอิ้นมาสัมภาษณ์มื้อนี้ก็คือมาสัมภาษณ์ ขอให้ผ่านไปด้วยดี เป็นกำลังใจให้ด้วย <laughs> ไป ไปกัน Euh, je, je suis allée la formation à Fontenay-le-Comte et à me dire je dois faire des stages euh, pour bien, euh, bien connaître euh, le métier et parler mieux. Et comme ça, et, et, et elle va accepter pour les formations.
D'accord. Oui, c'est ça.
Oui,
Oui, voilà, c'est pour valider.
C'est... Non, non, il n'y a pas de souci.
oui.
Non, il n'y a pas de souci, on va vous aider là-dessus.
Parce que je sais que.
Ah, merci beaucoup.
On va vous aider.
Non, je sais.
สะพานออกมาแล้วอันบ้านพักคนชราที่จริงอ่ะสะพันเคยมาแล้วเนาะตอนช่วงที่ว่าสะพันเลิกกันกับพ่อของวินตัดใหม่ๆนะคือแบบช่วงนั้นหางานน่ะนะช่วงนั้นหางานแล้วบัดนี้แล้วมีอ่าผู้ใหญ่ที่ว่าเพิ่นอยู่เมืองนี้หั้นนะเพิ่นก็ได้ช่วยหางานแล้วพาสะพันมายื่นยื่นอ่า ซี วี อยู่นี่อยู่บ้านพักคนชรานี่แหละแบบเพื่อซุ่มว่าเขาเอาจังซี่นะเออแต่ที่จริงอะในใจก็คิดอยู่แล้วว่าเขาบ่เอาหรอกเพราะว่าภาษาก็บ่ไล่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอะมันต้องมีอ่าอ่าสุอ่า certificate ที่ว่าน่าเชื่อถือได้แบบว่าคือแบบเรียนอยู่บ้านเขาจังซี่นะใบประกอบวิชาชีพจังซี้แต่ว่าก็ซุ่มไปเพราะว่าอยากได้งานหั้นนะเออดีกว่าสิอยู่ซื่อๆเพราะว่าช่วงนั้นนะเลิกกันกับอ่าพ่อของวินตันใหม่ๆก็คือแบบเราต้องหางานเฮ็ดหาบ้านอยู่จังซี้นะเออ แต่ว่าเขาก็บ่ได้ติดต่อกลับมาเราส่ง ซี วี ไปแล้วเขาก็บ่ได้ติดต่อกลับมานะแต่นี่คือแบบว่าเราส่ง ซี วี ไปในนามแบบว่า ไปฝึกงานเราบ่ได้ไปเอาเงินบ่ได้ไปเอาอิหยังหั้นนะเออนั่นแหละเขาแบบไปช่วยเขาฟรีจังซี้นะเขาก็เลยแบบเอิ้นมาสัมภาษณ์ <laughs> สัมภาษณ์แล้วเขาแบบว่าเขาเขารับเขารับเอา แต่ว่ายังอยู่ในขั้นตอนที่แบบว่า เตรียมเซ็นเซ็นสัญญากันแบบ เพราะว่า แบบคนสิเฮ็ดงานประเภทนี้บ่แม่นว่ามาฝึกงานแบบฝึกได้ปุ๊บปั๊บนะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับความปลอดภัยเอ่อของคนไข้นำจั่งซี้นะเออบ่แม่นว่าเราสิไปเฮ็ดได้แต่มันเป็นเรื่องความสะอาดเนาะเรื่องแบบอิหยังเขาเอิ้นสาธารณสุขหั้นนะเออทุกคนก็สิเข้าใจเนาะมันแบบว่าบ่แม่นว่าสิเอาไผมาแบบมั่วซั่วหั้นนะเขาก็ต้องแบบมีเซ็นสัญญอกสัญญากันหั้นนะตกลงกันเออนั่นแหละทุกคน โอ๊ย เขาบอกว่าให้แนะนำตัวเองใช่ป่ะยัง เขาเขาบอกยังเขาบอกยังเออเขาบอกเพซงเพซงเต้เหรอเพซงเต้แบบอ่าแนะนำเจ้าของเห็นนะเออแล้วก็แนะมึงหนาเขาอ๋อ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  แล้วก็แนะนำเจ้าของ เออนั่นแหละ เขาให้แนะนำเจ้าของสาวพันธุ์ก็บอกว่าเออสาวพันธุ์ชื่อนั่นชื่อนี่แบบเป็นคนลาวเดี๋ยวมาอยู่ฝรั่งเศสแบบเออสามปีแล้วจังซี้นะฉันแบบว่า เมื่อก่อนน่ะฉันเฮ็ดอาชีพแบบฉันเรียนอยู่บ้านฉันแหละที่เนี่ยฉันมาอยู่ฝรั่งเศสแล้วด้วยความที่ว่าฉันมักก็ได้บอกว่าเออฉันมักอาชีพนี้แล้วฉันก็เรียนมาแล้วฉันก็มีประสบการณ์แล้ว ฉันมักฉันก็เลยแบบอยากอยากต่อเนื่อง continue แบบอ่าเรียนนะเฮ็ดอ่าเฮ็ดเขาเอิ้น formation แบบว่า อ่าฝึกอบรมจั่งซี้นะ แต่ว่าเนื่องจากว่าภาษาของฉันมันยังบ่ทันได้แข็งแรงและอันคนที่ว่าเฮ็ดอ่า formation คนอ่าที่ว่าเขา บ่อนเรียนหั้นแหละเขาก็เลยบอกว่าให้เราไปฝึกงานเบิ่งว่าเราหั้นมักอาชีพนี้บ่แล้วก็เราสามารถจะเฮ็ดได้พอปานใดจั่งซี้นะเออ หั้นแหละ อืม พอดีอ่า เออว่าแล้วฉันก็สิไล่ใบฝึกงานแล้วอ่าทางโรงเรียนเขาอาจจะอ่า accept ฉันแบบว่า ยอมรับให้ฉันเฮ็ดมา formation เฮ็ดอ่าการอบรมจั่งซี้นะเออหั้นแหละ เขาก็โอ้โอเคโอเคแล้ว หลังจากนั้นน่ะมืดตึบ หลังจากนั้นมืดตึบว่าเขาเว้าอิหยัง แล้วก็เลยคิดได้สภาพแบบฝากมาอ่าเปิดกล้องเออเปิดอันนั้นนะเปิดอัดเสียงไว้ว่าเขาเว้าหยังแล้วไปฟังทีหลังทุกคน แล้วไอ้จับใจความได้ประมาณว่าเขาสิไปเฮ็ดสัญญากันก่อนแบบว่าไปเซ็นสัญญาอิหยังเฮ็ดแบบตกลงกันก่อนแล้ว อ่า เขาจั่งสิบอกให้เราว่าเราสิมาฝึกงานมื้อใดจั่งซี้นะเออทุกคนตอนนี้สาวพันธุ์มาหาปินสัน กำลังจะเลิกโรงเรียน ไปซื้ออันนี้ ซื้อสาด สาวพันธุ์สิจัดบ่อนให้วินตันเล่นเล่นของเล่นหั้นนะเพราะว่าบ้านที่ว่าสาวพันธุ์เช่าน่ะมันเป็นบ้านน้อยนะมันแบบบ่มีสถานที่ของมันก็รกหั้นนะก็เลยอยากจัดระเบียบบ่อนวินตันเล่นของเล่นแล้วก็ ซื้ออ่า ซื้อกล่อง <laughs> ให้วินตันเมี้ยนของเล่นเนาะ เออ แล้วก็ของเล็กๆน้อยๆทุกคน ซื้อของเล่นให้วินตันถุงทงถุงเท้าอะไรของใช้จำปงจำเป็น อ่า หมากบลูเบอร์รี่ ถูกมากทุกคน ตัวนี้ประมาณหนึ่งยูโรหนึ่งยูโรจุดหกสิบ อืมหนึ่งยูโรอ่าหกสิบหกสิบสตางค์ว่าเขาเอิ้นอยู่นี่หกสิบเซนต์นะแม่ทุกคน ถูกมากเลย แต่ว่าถ้าบางห้างก็แพง บางห้างก็สี่ห้ายูโร แต่นี่คือแบบถูกแฮงสาวพันธุ์ไปซื้ออยู่ห้างที่มันราคาถูกแม่ทุกคน ช่วงนี้คือแบบประหยัด <laughs> พยายามประหยัดสุดๆเนาะ อาทิตย์หนึ่งอะสาวพันธุ์ใช้เงินอ่า บ่ให้มันเกินอ่าร้อยหนึ่ง แต่ว่า วันจันทร์ที่แล้วคือแบบไปซื้ออาหารเบิดไปละร้อยหนึ่งทุกคนยังบ่ทันได้เบิดอาทิตย์กำลังฮอดวันอังคาร เบิดไปแล้วร้อยหนึ่ง ก็คือแบบกำลังสิให้อ่ามื้อนี้วันอังคาร แล้ว สิให้มันฮอดวันอาทิตย์อะแหมทุกคนแต่ว่า งบคือร้อยหนึ่งแต่ว่าซื้อของซื้อของกินเข้าบ้านเนาะเพราะว่าวันจันทร์น่ะสาวพันธุ์ไปรับวินตันมาก็คือแบบไปซื้อของเข้าบ้านก็คือเบิดไปแล้วร้อยหนึ่งแต่ว่ามื้อนี้อะสาวพันธุ์มา อ่ามาสัมภาษณ์แล้วก็ไปเรียนทุกคนไปเรียนอ่าภาษานำ แล้วก็ไปซื้อของยิบๆย่อยๆนี่คือเบิดปาเข้าไปละ อาทิตย์นี้อะหากก็ฮอดวันอังคารร้อยห้าสิบไปแล้ว <laughs> มันแบบมันมีแต่ของจำเป็นต้องใช้อะแหมทุกคนมีแต่ของจำเป็นต้องซื้อจั่งซี้นะถ้าเป็นของกินถ้าเป็นของเจ้าของอะสาวพันธุ์สิบ่ซื้อแล้วมีแต่ว่าซื้อของกินให้ลูก เออพยายามแบบเจ้าของหั้นกินอิหยังไปก็กินไปจั่งซี้นะแล้วก็พยายามลดน้ำหนักนำหั้นนะเออก็บ่ได้ซีเรียสเรื่องกินของเจ้าของแต่ว่าพวกของเล็กๆน้อยๆที่ว่าจำเป็นให้ลูกจั่งซี้นะสาวพันธุ์ก็สิซื้อ ก็เพราะว่าสาวพันธุ์บ่ได้เฮ็ดงานเนาะแล้วก็ได้รับเงินว่างงานจากรัฐบาลหั้นนะเขาก็ให้วันละ สามสิบหกบาททุกคนวันหนึ่งสามสิบหกยูโรเดือนหนึ่งก็ตกอยู่ประมาณ อ่าเก้าร้อยพันหนึ่งส่ำนี้แหละเออทุกคนนะมันก็บ่หลายหั้นนะแล้วก็ค่าเช่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าประกันอิหยังยุกยิกหลายอย่างเนาะก็คือแบบ ในพันหนึ่งอะ ในพันหนึ่งอะค่าที่สาวพันธุ์ต้องจ่ายก็คือเจ็ดร้อย มันเหลือสามร้อยทุกคน มันเหลือมันเหลือสามร้อยที่ต้องให้กินต้องให้ใช้นะคือสามร้อยแต่สาวพันธุ์สิใช้อาทิตย์ละร้อยนะมันยังติดลบอยู่ร้อยหนึ่งอะแหม <laughs> แล้วก็ต้องเอาเงินที่แบบว่าในช่วงที่เจ้าของแบบเออเงินเก็บมาใช้นำจั่งซี้นะทุกคน แล้วก็ อดเอาซามแบบเจ้าของได้เรียนน่ะแหมทุกคนซามซามเจ้าของได้เรียนจบซามเจ้าของได้เฮ็ดงานจั่งซี้นะเออมันอดอดเอาหั้นนะอือ อดอดทนไปจั่งซี้นะซามแบบตั้งตัวได้จั่งซี้นะเพราะว่าสาวพันธุ์แบบมันปัญหาคือว่าเราบ่ได้ภาษาสาวพันธุ์คือแบบอยากใช้เวลานี้เรียนภาษาให้มันได้จั่งซี้นะเออแล้วก็ ช่วงที่ว่าบ่ทันได้เฮ็ดงานจั่งซี้นะอือ ถ้าไปเรียนถ้าไปเรียนนะ อบรมน่ะน่าจะภาษาน่าจะดีขึ้นเพราะว่าเราได้ใช้ทุกวันหั้นนะเออ
วินตันสิมาอยู่นำสาวพันธุ์วันจันทร์ฮอดวันศุกร์เนาะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์อะเขาจะไปอยู่กับพ่อเขาสองมื้อ ก่อนวินตันสิเมืออยู่ไทยเนาะสาวพันธุ์ก็เลยตกลงกันกับพ่อของเขาว่าเออให้เมือแล้วก็บัดห่าวินตันกลับมาแล้วนะวินตันสิมาอยู่นำสาวพันธุ์แบบตลอดหั้นนะแบบเต็มเลย ตอนนั้นน่ะสาวพันธุ์น่ะย้านเขาบ่รักษาสัญญาเนาะก็เลยคิดว่าเออสิไปหาทนายเนาะมาเฮ็ดแบบเอกสารยินยอมให้เขาเซ็นว่าให้เขารักษาสัญญาจั่งซี้นะ แต่ว่าสาวพันธุ์ก็บ่ได้เฮ็ด บัดนี้แบบว่าการหาทนายมันก็ใช้เงินหั้นนะสาวพันธุ์แต่บ่ได้เฮ็ดคิดว่าเออกลับมาแล้วเขาสิรักษาสัญญาเนาะเพราะว่าเขาก็บอกว่าเออถ้าสิให้วินตันไปเรียนบ่อนอื่นก็ไปซี้นะไปเรียนอยู่โรงเรียนอื่นหั้นนะแล้วก็ให้ลูกมาอยู่นำสาวพันธุ์ตลอดจั่งซี้นะเพิ่นก็บอกจั่งซั้นแต่พอมาแล้วเพิ่นก็เว้าไปแนวใหม่ทุกคนเพิ่นก็อยากแบบว่าอยากให้วินตันไปหาเพิ่นนำจั่งซี้นะบัดนี้สาวพันธุ์ก็แบบว่าบ่ได้กีดกันว่าบ่ให้ลูกไปหาพ่อเพียงแต่ว่า เห็นว่าเขาแบบว่าเว้าแล้วเขาก็บ่รักษาสัญญาหั้นนะ สาวพันธุ์หั้นบอกว่าเออเวลาลูกมีอ่าหยุดโรงเรียนจั่งซี้นะเป็นแบบว่าหยุดอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์จั่งซี้นะแบบนั้นน่ะสิให้อนุญาตให้อ่าให้ลูกไปอยู่นำอยู่แต่ว่าช่วงแบบว่าวันจันทร์ฮอดวันอาทิตย์จั่งซี้นะทุกๆอาทิตย์นะสาวพันธุ์อยากให้อยู่กับสาวพันธุ์เพราะว่ามันมีผลกระทบกับลูกหั้นนะแบบว่าไปหาพ่อแหน่ไปหาแม่แหน่จั่งซี้นะแล้วเด็กน้อยมันก็แบบว่าอ่าอารมณ์แปรปรวนแหมทุกคนตามที่ว่าสาวพันธุ์เห็นปีที่แล้วที่ว่าวินตันเป็นนะเวลามาหาสาวพันธุ์เนาะเวลาอ่าสาวพันธุ์ขัดใจแบบว่าบ่ให้บ่ตามใจหยังหั้นนะเพิ่นก็สิบอกว่าสิไปหาพ่อสิไปหาพ่อแบบไห้หั้นนะอาจจะเป็นผลกระทบจากการที่ว่าเราแยกแยกทางกันแบบว่าแยกบ้านกันนะมันเป็นปีแรกนะจะเป็นผลกระทบกับลูกจั่งซี้นะสาวพันธุ์ก็เลยคิดว่าอยากให้ลูกแบบอยู่บ่อนใดบ่อนหนึ่งจั่งซี้นะให้เขาแบบว่าชินก่อนจั่งซี้นะย้านมันมีผลกระทบกับลูกแต่ว่าพ่อเขาก็บ่ยอมทุกคนมันแบบว่ามันสิมีเรื่องหยังหั้นนะแล้วสาวพันธุ์สิพยายามหลีกเลี่ยงการมีเรื่องเพราะว่าบ่อยากให้มันมีผลกระทบกับลูกหั้นนะถ้าสมมุติว่าเราบ่ให้ลูกไปแล้วเขาก็มาเอาลูกอยู่โรงเรียนแล้วมันอาจจะเป็นการผิดเถียงกันอยู่หน้าโรงเรียนหั้นนะสาวพันธุ์แบบพยายามหลีกเลี่ยงก็เลยยอมให้ลูกไปอยู่นำเขาเนาะเสาร์อาทิตย์แล้วก็จันทร์ฮอดศุกร์ก็สิอยู่นำสาวพันธุ์หั้นนะ
Yes.
Cheese.
ระวังมันทิ่มปาก
Mm.
Wait, wait, leave it.
Mm.
เดี๋ยวมันก็ขึ้นเองมัน โอ้ยลูกเอ้ย
Mm.
กลายเป็นโต๊ะเล่นเกมซะงั้น บอกให้เป็นโต๊ะเขียนหนังสือ ให้เล่นสิบนาที โอเค เอ้ยเอ้ยอย่าเอาเข้าปาก Don't put in your mouth. Yeah. เออ จังสั้นแหละ
Mm?
อืม
Is it?
อืม
Hmm? Eyes, yeux.
Je. Okay.
Un.
Un.
One.
One eyes.
No, my,
อืม
I'm talking in non numbers in French and English.
อ่าฮะ
One.
อืม
Un.
อืม
Two. Three. No, not that.
อืม
Deux.
อืม
Uh, three.
อืม
Trois.
อืม Four.
Four. Quatre.
Five.
Five.
อืม
Cinq.
Le nez.
Mm. This one, like mm.
N. Nez.
Mm. Mm.
Nez.
Il commence comme un N.
Nez.
C'est, il commence comme un N.
Okay. N. N.
N.
Nez.
N.
Yeah. Thank you, my love. Et le bouche.
La bouche.
Le bouche.
<laughs>
Say again.
Uh,
Le bouche.
I don't know.